แสดงว่าลอยลอยแล้วจุ่มเอ้ามา พร้อมไหมครับ พร้อมไหมพร้อมไหมมาดูการลดแรงระดับ 300 กว่าม้านะครับคันนี้ไล่ข้างเทอร์โบเดิมนะ ก็คันนี้ได้ทำการเช็คเกียร์โมเกียร์ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าแรงม้าด้วยว่าอายุของเกียร์เยอะ แล้วก็แรงม้าที่เยอะเนี่ย เราต้องการที่ performance มันเยอะขึ้น แต่ทีเนี้ย อายุเยอะหรือเขาเรียกว่าใช้งานมานานแล้ว ทีเนี้ยเราจะมีปัญหาของการรองรับแรงม้าที่ว่าจุดด้อยของรถรุ่นนี้นะคือ มันจะมีลูก torque ที่ว่าจะชอบสะท้านเนาะ เมื่อไหร่ที่เรามีการเปิด torque หรือว่าใช้งานหนักๆเลยเนี่ย ไอตัว torque ตัวเนี้ย เขาจะไม่รองรับแรงม้า เวลาวิ่งความเร็วที่ 80 ไปจนถึง 120 เนี่ย มันจะกระโดดเหมือนจานเบรกคดอะครับ ประมาณนี้ เหมือนจานเบรกที่ล้ออะสั่นอันนี้เราเป็นเหมือนกัน ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่จะรำคาญนะครับ ก็เดี๋ยวทำการถอดออกมาเปลี่ยน แล้วก็ เช็คระบบใหม่ให้สมบูรณ์แบบเพื่อเอาไปวิ่งให้ใช้งานได้ยาวๆนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวคันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่อยากเปลี่ยน torque นะครับ ก็คือ torque มันเริ่มสั่น ก็จะเปลี่ยน torque เข้าไปเป็น torque โม torque ซิ่งในสูตรของ TT Racing Gear นะ ก็เดี๋ยวประกอบยกขึ้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไงดูผลงานกันอีกทีนึง อ่ะฝากด้วย TT Racing Gear ผมช่างเต๋าขอบคุณครับ